ถึงเมืองขอนแก่น
ขอนแก่น หาเนื้อเย็นแต่ไม่เห็นหน้าแฟนจากขอนแก่นแล้วเราจะไปไหนดี
เอาเอ้ย
มึงจะไปใส่ป่ะเนี่ย
แม่นอย่างอีนี่ก็ได้เนาะสู
มึงสิไปใส่
เอาก็ไปตามเพลงอะไรมันว่าไปใส่ดีก็สิไปทั่วทีบเนาะ ว้ายอีปอบมึงจะไปหัวจักสั้นนาเกือดนาเกือด
เอาผู้ยิ่งหัวหีหีบ่ได้เตี้ย
นาเกือดมันมาถูกต้อง
เอาใส่หัวจังไหนสนะ
ผู้หญิงมาต้องหัวคอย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 สักตัว
อีหามึงเอ้ยเป็นไดสุดกูงามบ่
มึงก็ได้ใส่สุดพระเอกไงที่เย็นนี้
แม่นหยังสุดพระเอกไงอะ
ไหมไทย
โอ้ยอีหามึง3 ปีหากินอะไรจังสี่เนาะเฮาเนาะ
วนอยู่แถวนี่ล่ะขึ้นจากสางบ่ได้อีหาผู้ลังคนนั่นว่าจักซี่
เตี้ย ว่าจังไหน
ว่ากูคือใส่สุดตั้งแต่สุดจักซี่แต่เห็นดากเราขี้เดียดพะนะ
แมนไอ้สุดลำลำคือบ่ใส่เนี่ยอันนี้โบกอีปีโอ้ย
คือเห็นอย่างพอมึง คันกูใส่ลามกูผันไข่ซะ
โอ้เตี้ย
ว่าใส่ลามสากนึงนี่กูไข่โลด
ตี
จักว่าเป็นโรคอีหยังกูก็เลยมาว่าเอ๊ะใส่นี่คนกับขี้เดียดกูอยู่นี่กูว่า
เอาบ่ขี้เดียดได้ไหม
แต่ว่าไปสังเกตเด็กน้อยบัดนี้
เออเป็นจังไหนเด็กน้อยเอา
ฮอดว่าใส่หยังจักแนวหมอยกับบ่ปงเขา
โอ้ย มึงก็จะซื้อมาเปลี่ยนคักกันแน่เด้โถเฮือ
เอาก็ว่ามันบ่ปงมันก็เป็นตอนนี้นี่แม่
ใส่มันมารยาทคือกูนี่ไปยัง
แห้งกูแห้งปองกู แมนอยู่มึงมันคนละสไตล์กับกู
อันนี้เขาเอิ้นสุดอีหยังเหรอเซียว
อ้าวนี่เขาเอิ้นสุดการบินเด็กน้อยยางมาอ่านมันท่วงกูว่ามาคืออันตะกะแตนโม่ออนแถวนาว่าไอ้กูแม่
ดีตัวเขาว่ามึงไปขัวอีปอบมึงตะกะแตนโม่วะ
กูละทั้งช่างทั้งศูนย์ยังวะ
แม่เขาย่องหรือเขาว่ากูวะเตี้ย
เออเจ้าว่าเขาว่าคือท่วง
ไอ้เป็นจังไหนเลี้ยงลูกเลี้ยงผัวอีหามึงเอ้ยผัวมึงคือมาตกมาปีนี้ได้ผัวแล้ว
เอามันได้ผัวแล้วแต่การแต่งตัวของกูต้องเท่นเกาหลีเพราะว่าจักสี่ดิ
จังไหนเอา
หันม้อสิใต้ไส้สินตะโปงไส้สินจักสี่นี่เดี๋ยวผัวกับป๋า
ดี
เพราะฉะนั้นต้องแต่งตัวยั่วยวนเอาไว้
โอ้ต้องแต่งตัวยั่วยวนผัว
เดี๋ยวนี้มึงมากลัวอายุเท่าไหร่เอา
เท่าไหร่
อายุเท่าไหร่เอา
ให้กูท่ายเบิ่งอ่ะ
เออ
บ่18กับ80นี่ล่ะ
มึงอย่าคว่ำไหนเนี่ย
ผิดทั้งสองอย่าง
แน่
เท่าไหร่
มึงมาอายุก็เท่าไหร่ปีนี้เอา
เอาเท่าไหร่เรากูสิฮู้นะมึงเตี้ย
กูบ่บอก
แล้วก็ถามเห็นหยัง
เออ
ถามซื่อๆนี่แล้ว
แม่หยังอะไรเฮ็ดหยังเลยเป็นคือยังขี่ไก่กือแต่กลางกลางกลาง
สิได้คือบ้านพอมึงติกูพาตัดตัวนี้
โอ้
เอาไปพาเฮ็ดหยังคือว่าหาสิทธิ์นอกสิทธิ์นาฟินหลอกฟินเลอร์คือเขาหั่นน่ะ
ไปพาตัดหมอผิด
เออจังไหนนอ
ที่แรกกูใส่ส้นสูงหลายบัดนี้ขากูพลิก
เออ
กูว่าสิไปพาตัดเส้นเอ็นขากูให้มันเข้ากัน
เออ
ไปหอดเอายาสลบใส่กูบัด ฟื้นขึ้นมาผ้าหอดทองกูในกูเงินขายังเป็นคือเก่าอยู่เท่าเดียวนี่ แต่ว่าหมออีหยังมาผ้าทั่วที่ทั่วแดนแต่สันนี่
อยู่ใส่อยู่ซุ่มแพ้
บอกเขาตี
อยู่ส้มแพ้ ผ้าผิดมองกูก็เลยตกกระไดห้อยโจร
เออ เปลือกคักเปลือกแหน่ดิดเอ้ยอย่าว่าสั่นว่าสิ
เออ แบบไหนเลย
ออกรถมาไหมว่าสิไปโกสุมมึงไปใส่กกูบอกว่าออกไปทางทาพระ
เออ
เอาอีหามึงกวนไปทางมันไผ่กูก็ไปผิดตัวเนาะ
เออแล้วมึงมาเลี้ยวเหรอเตี้ย
เอาสิเลี้ยวจะได้หังมาไปทางนั้นกูก็ไปแมมโลดแล้ว
บัดนี้กลับมาไปจังไหน
กลับมาแต่ตีหนึ่งมาหอดขอนแก่นแจ้งพอดีไปบ้านบ่ถือ จนว่ารถเบิดน้ำมันซื่อๆอาสามันเถอะคนเรามันโง่ก่อนถึงฉลาด
ตี
พระพุทธเจ้าก็เป็นคนก่อนดอกจังเป็นพระ
ว่าจังไหนบัดนี้ออกมาจังไหนโกสุมสิเข้าขอนแก่นอยู่บูไปใส่ก็ไปใต้ท้องไอ้หยังก่อน
เออ
เอาไต่อุโมงค์
ใต้อุโมงค์
อุโมงค์ก็สอดทางพุ่นแหละเนาะ
ใส่ระบาดเนี่ย
จากว่าสอดใส่กูสิมาบ้านผือกูหาบ่ถือ แต่หมู่ที่มาจากเพชรบูรณ์แฟนคลับกูอยู่ทางพี่ล่ะ
เออ
เพิ่นมาจากเพชรบูรณ์มันก็มาบ่ถือคือกันกับกูล่ะโอ้คุณแม่ใจตัวนี้
เออคุณแม่ใจ
โอ้โอ้โอ้เพิ่นเอิ้น
มาเนี่ย
เดี๋ยวนะคุณแม่ขารอสักครู่โอ้ยคุณแม่ใจ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะโอ้ยขอบคุณคุณแม่
ไผล่ะพวกไผล่ะ
โอ้ยคุณพ่ออาจารย์จากร้อยโอ้ยคุณพี่มาจากเพชรบูรณ์ขอบคุณ
บ้าอีหามึงก็ได้พวกมาไล่ไหลแต่อีนี่ลงไปมึงจะลืมใส่หนีกูเด้อ
อีกีหามาถามนี่หาพ่อมายังทั้งหานกูติเตะปากเอาซ้ำเด้
เอากูถามมึงซื้อถามมึงอยากอายเนาะอีหา
เสียอายเห็นหยังกันกูอายกูบอกกล้ามายืนสิดอก
จี
เอาละเนี่ยเอาละเอาละ
ขอบคุณคุณพ่อค่ะ
เอาเนี่ย
เออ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  ห้องซื้อดอกว่าเจ็บว่าปวดดอกคุณพ่อขาขอบคุณค่ะ อันนี้มันสิทธิส่วนบุคคลห้ามขึ้น คันว่าใส่ไข่คันผู้ใดขี้เดียดก็จะสะเบื้องสากนี่ แต่ว่าผู้ขี้เดียดนี่ระเบื้องได้ดีใจก็ผู้กินเขาว่าแซ่บแต่บางแม่นตาเบื้องแต่ด่า
เอาเรื่องถอยเรื่องถอยมาเดือกมามามา
มันเดือดมันเดือดเอา
เด็กกระซังเป็นหยัง
ลุย
จ้า
มาพามันนำหาผัวเนี่ย
มานำหาผัวจะได้ยินว่าผัวมันออกเรา ออกก็ออกอีหลีละว่ามันออกเราเคยออกกับแก้ม
เอาเออคนนี้ว่าอยู่
นี่ยังมาขาวเต็งแซงเถอะ เสียใจเด้อเรายังคือกินนี่ปะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยลุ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 ย
เฮ้ย บ่สำนีละว้ายออกก้อนหีป้าป้าออกก้อนหีป้าป้า
เฮ้ยลุยเข้ามาโตมากที่สุดเลยได้เหล่าตัวการหนี
บ่ไปเปลี่ยนแต่มือขึ้นแล้ว ดีตัวกันยังไม่ไปหน่อยอีหามเมือง
เอาละเนี่ยเขาไปท้ายใจล้างวิธีก็ได้ดอกมันเสียเวลาโดนไปอีกเลทอนหา
เออ
แท็กซี่ละ
โมงเช้า
แมน
โอ้ยกินเหล้าว่าไหนได้ล่ะขอบคุณแหละขอเป็นเงินสดดีกว่ามั้ง กินเหล้าย่ำไหนก็หนีขึ้นย่ำนั้น
มันต่อรองได้เนาะโอ้มันกาดต่อรอง
ตัวเลี้ยสิ้นดีแล้วมึงขอเป็นเงินสดมานะ
เพราะว่าช่วงนี้ต้องผ่อนรถ ผ่อนจะหนีไปจนว่าหีหอกกูสิวัดสัมบัว
เออ เอาจักซี่กูสิพามึงไปนั่งหาผัวมึง
เอาไปน้ำทำไม
ผัวมึงสแตกเราบุ้ย
นี่ละนี่ละย้อนเรานี่ละกูมีปัญหากับผัวกูจังมากินเหล้า
ไปทางพี่
ไป
หูจักว่าเราไปใส่หัน
โอ้เพียงสิบ่หูจักล้านเรากับหูจักดีขึ้นสิตายเนี่ย
มันหูพอดอกมันสแตกดูอีปอบนี่
เป่าปุงกิ้งชอบกินไข่เต่า
อีกงสูงนางกิ่งเป่งเพื่อง กิ่งทางวังทางเหลืองจงหน้าสีเป่งคาย
กูอยู่ว่ามันอยู่ไกลศูนย์เด็กจำเด็กหน่อยว่า
เราจะทำตามสัญญา
เฮ้ยเฮ้ยเพลงนี้ไม่ต้อง
ขอเวลา
โอ้ย
ไม่นาน
กูสั่งเพลงนี่กูพอแต่เพลงนี่มากูปิดโทรทัศน์รถ
ไม่เล่นไม่เล่นพอ
กูจะร้องเหมือนกันร้องเพลงเดียวดังทั้งปีเลย
โอ้โห เปิดวงวันแรกคนเยอะเยอะ
ขอบคุณ
เรามาโซฟากันหน่อย
โซฟาพ่อมึงเซลฟี่
โอ้เซลฟี่
อยากเว้าอยากเว้าหนึ่งบอกว่าถือ
แช่เจอ
ไป ขอมาอีกรอบด้วยจะสิว่าคือเก่า
ว้า
เดี๋ยวมันก็ว่าแท็กเตอร์
เดี๋ยว
แค่ยัง
แชทก่อน
แชทไปยัง
แชทหาเมือน
ว่าจังไหน
อยู่นี่นะรู้ยัง
รู้สึกไร้สาระกับท่านเป่าเหลือเกิน
เอาขอเสียงหน่อย
พอไงเป่า ได้ข่าวว่าไปสาบานเลิกเหล้าอีหลีหรือ
อ้าวธรรมดา คนเรามันจะต้องมีวัฒนธรรมไม่ได้ยินโบราณเขาว่าหรือไง
อะไรโบราณ
เอาเขายังว่านั่นดี
ว่ายังไง
อัตตาหิอัตโนนาโถ
สาวบางโพนี่มันโก้จริงๆ
นะ ว่าโอ้
ขอบคุณพี่สาวจาก USA
ขอบคุณครับขอบคุณครับผม
น่าจะเปลี่ยนเป็นดอลลาร์เนาะ
โอ้
จะไม่เขียนว่าไปแลกสิ
ได้สำนีกับบุญหัวแล้ว
ขอให้มีความสุขทางเพศ
ครับขอให้มีความสุขเป็นตัวอย่างที่น่ารักมาก
น่าจะเรียนแบบกันสัก 4-5 คน พอได้ค่าซีรีแลกให้ลูกไง อ้าวท่านเปา
เด็ก เออ
เดี๋ยวบางเช้านี่เห็นนั่งซดอะไรอยู่คนเดียว
โอ้มาอีกแล้ว
มาอีก
คุณแม่ใจมาอีกแล้ว
โอ้ขอบคุณครับโอ้ยตาสั้นและยังตาดีอีกเนาะ
ขอบคุณครับ
ไม่เหมือนคนบางคนสายตาก็ดีดีแต่มองไม่เห็นตลก
ขนาดพูดจะขนาดนี้ยังไม่มองเลย
พูดอย่างนี้ยังจะนั่งเฉยอีก
มันก็ธรรมดาเดี๋ยวนี้ เด็กนักเรียนนักศึกษาเขามาดูหมอลำกันเยอะ เราก็ต้องเป็นตัวอย่างที่ดี
ถูกต้อง
อันไหนใครเรียนอยู่บ้างยกมือขึ้น เรียนอยู่เรียนอยู่เรียนโอ้โห
โอเรียนหลายคน
เรียนหลายเรียนหลายเรียนเยอะ
เรียนไปก็เอาผัวเอาผัวดีกว่า
นิสัย ไอ้เหี้ย
เอาท่านเปา
ฮะ
เมื่อเช้านี่เห็นท่านนั่งซดอะไรอยู่คนเดียวหรือ
อุ้ยบริสุทธิ์อะไรหรอก <coughs> ไม่มีอะไรให้ซดหรอกท่าน กงลิง
กงซุน
<laughs> กงชิง โอ้โห ถามจริงๆมึงหำโป่งเลย
ไม่ใช่
ฮะ
นิดหน่อย
นิดหน่อยแล้วตอนนี้วันนี้มีคดีอะไรให้ตัดสินไหม
มีสามีภรรยาคู่หนึ่ง
เขาเป็นอะไร
เป็นผัวเมียกัน
โอ้ย
เขามาร้องเพลง
มาร้องเรียน
ร้องเรียน
แล้วเขาอยู่ไหน
เบิกโตผู้ร้องเรียน
บวชบวชบ่บวชบ่ได้ดอกมึงสิมาอยู่หาที่แจกหนังก่อบ่บวชแม่มึงจังได
กูบ่บวช จังได๋กูก็บ่บวช
บ่บวชมึงจะอยู่หาที่แจกหนังของตายเพราะงั้น
มาศาลทำไมไม่คุกเข่า
นี่หนังเนาะใบ
ปาด
หมดคันหัวก็มาเลยไม่ตัดอ้อยไฟใหม่
โอ้ เดี๋ยว ท่านเปาไปรับปัจจัยก่อน
เดี๋ยวไปหาลูกสาวก่อน
โอ้กูจะได้ค่าที่หินหมอดอกตั้งที่ได้เงิน
โอ้ ขอบคุณครับ
อย่า
ครับ
ไปรอน้ำหน้าเด้อสุดดิ บางอย่างนองคองเลยมึง
อายุดีมีแห้งลำรวยแล้วโอ้ เหยียบส้นเจ้าของ ขอบคุณลูกสาวอันปันจากกทม
บ่ไหว
บอกให้คุกเข่าทำไมไม่คุกเข่า
คุกก็ได้เป็นโรคเก้านั่งเอาซะเนาะ
บังอาจ หุบปาก
มีเรื่องหยังก็ว่ามา ทำไมไม่พูด
โอ้ก็บอกปอบหน้าดำไว้กูเว้าได้
ยาโส
ยาโสแม่งเดี๋ยวกูอยู่ใช้ภูมิ บ้านงาเดี๋ยวอยู่ยาโสน่ะ
แม่นางชื่ออะไร
สิริพรอภัยพงศ์ ซื้ออีหลีแล้วได้ ซื้อเหรียญเหล้าอยู่ซื้อนาง
มันไม่เข้าใจถามมันดีๆ
ชื่อแกน่ะ
ยายน้องค่ะยายน้องจ่องเจาะ
คุณ เป็นคำตอบสุดท้ายที่
ที่ถูกต้องแล้วค่ะ
โอ้มันบ้า
ต้องบวชค่ะต้องให้มันบวชค่ะอีฉันขอร้องทุกข์ค่ะ
พัดไปหมด เดี๋ยวผมขอลองสุกก่อน
ร้องเรียนเรื่องอะไรพูดมากูคันหน้า
อีฉันก็ขอ
อดเอาอดเอา อันครอบครัวข่อยเนี่ยเนาะท่านเป่าเอ้ยเมียข่อยนี่ใส่สุดดำมาเป็นปีแล้ว
ไม่ยัง
ข่อยว่ามันบ่เป็นมงคล
นั่น
แล้วใส่ถอดใส่สแตกกันก็ดอกสุดดำ
เอามางากแมงอย่างน้ำสูตรกูใส่ชุดดำกูไว้ชุกให้มึงบ่จักจิ
เอาไว้ทุกข์ให้กูจะได้กูว่าท่านใจ
มึงบ่ทันตายจะค่อยมึงตาย เอาของ เสียงของคนตายหน่อย มันเมนบ่ล่ะว่าเจ้าของบ่ตาย หุบปาก ว่าแม่น
หัวขวัญของตาย
บวชค่ะต้องบวชมันค่ะใช้การบ่ได้แล้วค่ะ
เอามันเกี่ยวอะไรกับบวช
เอาบ่เกี่ยวจังไดแทนค่าน้ำนมดูค่ะ
ข้านั้นว่าดีเจ้าบ่เป็นแม่ข่อยนี่
เอา
ข่อยบ่เป็นลูกเจ้านะ
มึงปฏิเสธว่ามึงไม่ได้ดูด มึงจะปฏิเสธ
มันอยู่ที่เจตนาแล้วเจตนาไหมล่ะ
ว่าจะเจตนาบ่เจตนาไงพ่อเมีย มองแถววังมันเนี่ยมันไปหลอกพอดีเลยไงไงไง ดึงดีตก
ท่านเปา มีเจตนา
ถ้างั้นก็บวช
เอาไทยบวชจะท่านเปา
บวช
โอ้ย
ต้องบวชค่ะผู้ใหญ่พอเป็นเก้าอย่าบวชให้เบิด
มาอีลุยมา มังหันกล้วยมันเฝ้าบ้านมันบ่เฝ้ากูอยากหัวมันไปใส่ของมัน
เอากูกันยังบอกแล้วว่าผัวของมึงมันมากเรา
คันพ่อละมึงเจอกูเซลฟี่แท้
อีหยังก็เซลฟี่
เตะปากมา
มึงมีศัพท์ใหม่ๆเนาะเซียวเนาะ
นั่น กูว่าแล้วไผดิไผดิ
เอามึงต้องจากสันติท่านเป่าท่านเป่า
อีลุยไผ ท่านเป่าตีนี่ มันจะเป่าแม่มันหยังบักไฟตัวนี่ บักเอาตอบตไฟผัวกูตัวนี่
เอาผัวเจ้าสิเดี๋ยวนี้
โอ้ยมาสั่งหยังกล้วยเป่าบ้านให้เป่าไก่เป่ากามาสั่งหาพอบางหยังอยู่นี่
เอา
นะ
มาเปิดศาล
มาเปิดศาลพอมึงติ ศาลพอมึงติอยู่นี่
เอากูว่า
มึงสิบังอาจจะหยัง แม่หยังอยู่หัวมึงนี่ หมวก
เออ
กูว่าแล้วกูใส่เข่ากล้องเข่ากูเสียบักปอบบักขากล้องเข่ากูไม่เห็นหมวก เห็นหมวก บักสัตว์บักว่ามีความขืดความอ่าน มึงเป็นอบตหาพ่อมึงติบักอบต
เอาคือมาอบตัวจังสัน
มันเอาจุดไว้ซื้อตัวบอไปไหม
เออแล้วอบตัว
แม่นหยังอยู่หน้าผากบ้างเนี่ย
เอามึงมาหูจักสติเป่าบุญกินมันต้องมีพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว
พระจันทร์ครึ่งเสี้ยว
เออ
พระจันทร์ครึ่งเสี้ยวบ้านพ่อมึงติดอกแค่อ่อนกูไว้หัน โธ่ กูปลูกไว้ว่าเสียมันบานสิลวกกินกับแก้วเด็ดไม่เห็นใส่หน้าผากจากของก็บอกเบิดความคิด ความคิดความอ่าน เออ
มันตัวกู
แม่หยังอะไรนั่น เอาเงินมาให้แล้วมันสิตายยังเอาให้ก็เราก็เรียกใส่เงิน
เป่ายางก่อนเลยวะ
ไว้กูก็ได้กูก็ได้
โอ้พี่เอกโพนทองนั่นเองมาจากร้อยเอ็ดขอบคุยค่ะโอ้ยขอบคุณ กูมาคือขานยางกลับแต่กูขานปีหลังคนเบิง
มาเอาเลยที
ขอบคุณเจ้าภาพวันที่7
ก็ได้น้ำมูด
6 พฤศจิกาโพนทอง
ขอบคุณค่ะ
คนท้องใส่คนท้อง
อีขาวว่ามาติเฮ้ย
หก
ขอบคุณพี่เอโพนทอง
ขอบคุณจ้า จ้างานบุญกฐิน
ขอบคุณน้องอามนนครขอนแก่นและก็น้องแม็กกี้เมืองหนองคายด้วยนะคะ
ไปเอ๊ะ
เอาน้องอามอยู่ใส่น้องกูจะเขียนให้
ขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง
ขอบคุณอาจารย์จากร้อยเอ็ด
โอ้
เอามึงสิไปตีผัวจะได้มึงก็เกรงใจเขาเนี่ยคุณน่ะเสี่ยวเขาอยู่เธอเลย
กูไม่เกรงใจไผ่ทั้งสิ้นแหละเดียว
ฟังคอยจีว่าให้ฟัง
เป็นหยัง
ก็เราสิใส่สุดนี่เราไปสาบานออกเรา
นั่นกูว่าแล้วตัว
มันไปออกเรา
มันออกมาได้มันมากินพญานาค
ไม่หยังพญานาค
เครื่องดื่ม
เออกูหูแล้ว
นักก็เก่าบ้านี่
เป็นหยัง
บ้าเป่าวุ้นจิน
เออกูว่าแล้ว
เออบาท
มาคุ้มคอยเล่นเป่าวุ้นจินน้ำบัดคอยเล่นเป่าวุ้นจินบ่เอิ้นคอยกงซุน
โอ้นี่แล้ว
หาละมือก็เอิ้นคอยงอคง
เออ
งอคงพร้อมคนละเรื่อง
เอา
เอาเจ้าไม่ได้เป็นบ้าจริงๆ
บ่เดี๋ยวงอคงมันเรื่องไส้อิ๋ว
แมนอยู่
แม่
ถ้าคอยเป็นงอคงพร้อม
เอา
บ้านนี้มันเลยบ้า
เออมันบ้า
คันเขาบ่เล่นน้ำก็เกรงใจเขา
เออมันไปออกเราขันว่าขันผิดคำสาบานเป็นบ้าโลด
เจ้าเบิ่งเอาเรื่องผัวเจ้าเด้อ
เออข่อยสิเบิ่งเอามันดอก
ข่อยบ่อยู่น้ำเรียบัด
เจ้าสิไปใส
ไปชมพูทวีป
ไปส้มผู้ทวีป
แสดงว่าเพิ่นไปอันเซินพระไตรปิฎก
นี่ กูถามมั่งนะมึงสิไปว่าชมพูทวีปมหนึ่งกูจนสอดบักปอบถูมัด กันนะก่อนสิไปชมพูทวีปไปซักผ้ากูก่อน ไป บักเหี้ยตะไคร้ตึก
สร้างไปตีผัวคักเอากระรอกกระเดีย
แล้วมันหยังมันนางหัวโลนโมโคกอยู่นี่ ตั้งแต่เข่าจนไงหรอว่าคิดสิโป้งผมยังเป็นหัวโลนตลอด24
ผัวเมียกัน
ชั่วโมง ฟังเด้อด่า
มันจักษาหัวอาย
มันนี่หยังล่ะนี่ เฮ้ยอีหยังนี่
โอ้ยโอ้ยเธออย่ามายืนดูชื่อกูถอด
กูถามว่ามึงเป็นอีหยัง
กูที่เป็นหยัง
เอามึงก็เป็นอีหยอง
น้อง น้อง เอาเสคอยบวชที่นี่ที่แปลวผเหลียงมาไป
เอา บวชมึงสิมาบวชได้จังหมกจังใจแม่มึงจังไหนต้องเข้าวัดเข้าหน้าก่อนตัว
จะหนังสือไปเป็นหน้าก้อนด้วย
เอา เท่าทื่อๆเท่ามาจากภาษาอีมึงเสียกูพี่ผู้นี่อดีตเมียเจ้าวาดเก่ามึงเสียกูนี่
ไม่ยังก็แม่เดี๋ยว ไม่ยังเกาะ
เมียจานเก่า
โอ้กวางสันนี่ยังว่าเมียเจ้าอาวาส
บักฮานี่ตั้งแต่เราบ่ทันบวช
เอามันเป็นยังไงก่อนเราจะว่าเสคอยไปเข้าหน้าก้อนสิ
มันต้องเข้าหน้านี่มันบอกสิ
แม่นความอีแม่เหรอพ่อ
เออ
แต่เป็นนุ่มไม่เคยบวชดิ
โอ้ยบ่เลย
เบิ้งเพิ่นต้องเข้าหน้าก่อนแต่ผมสิเว้านิทานสู่ฟัง
เว้าเบิ่งมันเป็นไง
ตั้งแต่ข้างพุทธกาลหนูได้แม่
เออเว้าสู่ฟังบ่
อยู่สวรรค์สันดาวดึง
โอ้
สวรรค์สันดาวดึงนี่มีเขาไกรราช
เออมีเขาก็ได้
เป็นที่กำเนิดของกินรีกินนรอน
เออ
มักกะลีผลก็อยู่หุ่นคือกัน
เออ
ซุ่ม
พญานาคก็อยู่หันคือกันดิ
เทพซุ่มนี่อยู่หัน
เออ
แม่นครับบนบาบันอยู่ตั้งเมืองบาดาลพายุหุ่นน้ำพญานาค
พญานาค
มีพญานาคเพิ่นเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาเพิ่นชื่อว่าสิงขอนไกรราช
เออ คนนี้ซื้อว่าสิงขอน
ทุกวันพระเพิ่นต้องลงมาฟังธรรมนำมนุษย์นี่ เลยอยากบวช
โอ้คนเยี่ยมใสเหรอเบ้ยคนนี้คือจะบวชนะมนุษย์มันบอก
แม่นครับเลยไปขอบวชนำพระพุทธเจ้า
ได้บวชบ่หรอ
บ่ได้บวชแล้วพระพุทธเจ้าพูดว่าเป็นนาคนาคเป็นเดรัจฉานมีร่างกายที่หยาบไม่สามารถบวชได้
โอ
บัดนี้เพิ่น้เลยขอฝากซื้อไว้ในพระพุทธศาสนา
เออ
ฝากแบบไหนหูจักบ่
ฝากแบบไหน
ก่อนสิบวชนี่ต้องเข่านาคก่อนห่มขาวนุ่งขาว
โอ้ห่มผ้าเหลืองเลยบ่ได้
บ่เร็ว
น่า
ต้องเป็นหน้าก้น
เป็นหน้าก่อนตัวต้องบวชได้
ไปเข่านาค
เอาจักมือเหรอฮะ
ไป
5 มือก็ได้7
เอาจับ
มือก็ได้อีพอว่าแต่ได้เข่านาคเออนาคก้อนบวชนะ
สามมือก็ได้
ไปพักกันไปเข่านาคก่อน
พี่วัดตั้งพี่ วัดตาเลี้ยงพี่